เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง หมากกับญาญ่ากลับมาประกบคู่กันอีกครั้งนะคะ ในละครจนกว่าจะได้รักกันของผู้จัดอาร์ตพลังธรรมแห่งค่ายรักละคร เพิ่งจะบวงสรวงกันไปค่ะ ในบรรยากาศที่ผู้จัดนักแสดงใส่เสื้อฮาวายสีเหลือง ซึ่งเป็นสีมงคลนะคะ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความสดใส ให้สมกับเป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ ไปขยี้กันค่ะ
วันนี้นะคะเราได้มาทำการบวงสรวงสำหรับละครเรื่อง Love at First Night จนกว่าจะได้รักกัน
จะได้รักกัน
สำหรับเรื่องนี้นะครับความน่าสนใจ อย่างแรกคือคู่นี้ก็เคยเจอกันมาเมื่อ 5 ปีที่แล้วแฟนๆละครเนี่ยก็อยากจะให้สองคนนี้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งอยากแล้วก็เป็นพี่วิลลี่เนี่ยไม่เคยทำงานกับรักละครเลย แล้วก็เรื่องนี้ โชคดีมากที่ได้คิวพี่วิลลี่มาเป็นพระคุณมาก
โอ้ยินดีครับโอ้ขอบคุณมากครับ
เป็นเกียรติด้วยครับ <laughs> แล้วก็น้องๆทั้งสองคนน้องแพร์กับน้องมีนนะครับก็ยินดีที่ได้มาร่วมงานกันเนี่ยแหละครับคือความพิเศษเราก็ยังมีอีกมากมายครับนักแสดงของเราก็มีอีกเยอะนะครับแล้วก็แต่ละคนก็พร้อมที่จะปล่อยพลังกันเต็มที่
Romantic comedy ครับ
สำหรับย่าค่ะไม่เคยเล่นแนวนี้มาก่อนก็จะเป็นครั้งแรก
อ่า
ซึ่งรู้สึกดีใจเพราะว่าเรามี partner ที่เคยร่วมงานกันแล้ว
โอ้โหครับ
แล้วก็พี่หมากแบบ น่ารักมากตอนนี้เขาแบบ
หึ ตอนไหน
ตอนนี้
เอาเหรอเอาโอเค
เมื่อก่อนด้วย
เอาขอบคุณครับ
โอ๊ย บทน่ารักมาก
ใช่ ใช่ไม่ใช่แค่ตัวละครที่น่าสนใจคือบทเนี่ย
Yeah.
น่ารักมากคือบทสนุกมากๆคืออ่านแล้วแบบอยากเล่นเลยเปิดกล้องเลยได้ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
อันนี้คือการตัดผมครั้งแรกในรอบ10 ปีของหนูค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนบ้าง
เพื่อเรื่องนี้เลย
ก็อยากให้มันเป็นอีกลุคหนึ่งไปเลย
สิ่งที่ทำก็คือไปเวิร์กช็อป พอรู้ว่า comedy ตัวผมเองก็ไม่ค่อยถนัด ผมก็เลยต้องขอให้คนมาช่วยเวิร์กช็อปกันเยอะๆนะฮะ ทุ่มเทเต็มที่กลางคืนไม่นอนนะอ่านบทอย่างเดียว
โอ้โหน้ำตาจะไหล
<laughs>
รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ทำงานกับย่าแบบเต็มๆ เพราะว่าเคยจอยกับย่าแบบว่าไปรับเชิญมา แล้วก็กับทุกคนเลยค่ะ เห็น comedy อย่างนี้อาจจะแบบว่าเลือดสาดก็เป็นไปได้
ของมีนก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าก็ไม่เคยร่วมงานกันเลย แล้วผมมีนก็ใหม่มาก แล้วก็แบบต้องมาเล่นเป็นเพื่อนพี่หมากด้วยอย่างเงี้ยก็ต้องเวิร์กช็อปกันสักระยะเหมือนกันฮะ
พยายามใส่สิ่งที่ แฟนๆละครไม่เคยเห็นทั้งหมากและญาติเคยทำมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าคงเห็นอะไรที่แตกต่างแน่นอนอะไรเงี้ย
แอบบอกอีกนิดนึงค่ะว่าที่ใส่เสื้อฮาวายก็เป็นเพราะว่าจะมีไปถ่ายทำที่ทะเลด้วย และจะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำกันปลายเดือนนี้แล้วค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง